We have garbage เหรอ Bro ฮะ
ไป ไอ้ โอ้โห โอ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ใครมันจับแกก็ Shit กูต้องไปข้างนอกเหรอ
แล้ว ข้างนอกอีกแล้ว
ช่วยด้วย ทำไมกูต้องไปข้างนอกด้วย Power Generator เหรอ
กา เนี่ย
ได้โปรดจะจำสแกกู ได้แล้วไปกลับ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 ไป
อุ้ย
เป็น โอเค
บ๊อบ
เสียงมันดังจังอ่ะ อย่าแกล้ง อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ไปเตะกัน อยู่ไหน กูกลัว
ทำไมมันเป็นสีแดง
อะไรเป็นสีแดง
ไอ้ข้างหน้า
ไอ้ ทีตกใจหมดเลย